สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับ ผมกลับมาตามความฝันของคุณยายครับคุณยายที่ผมเคยเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ ครั้งแรกที่ที่ผมมาเฮ็ดคลิปคุณยายครับเลขกับเข่าตรงๆครับแล้วก็งวดที่สองงวดที่สองเลขเลขกับบอกเข่าครับแล้วก็มางวดที่สามนี่ครับท่านผู้ชมงวดที่สามคุณยายเพิ่นก็ฝันพอดีครับเดี๋ยวเรามาฟังความฝันของคุณยายพร้อมๆกันครับเพื่อตัวเลขมันมาเนาะครับงวดของวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นี่ครับ เดี๋ยวไปฟังความฝันคุณยายพร้อมๆกันครับท่านผู้ชม สวัสดีครับยาย
ได้บอกว่า
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะยาย สวัสดีท่านผู้ชมแน่
สวัสดีท่านผู้ชม
ครับ
ให้มีโชคมีลาภ
ครับไอ้งวดนี้ยายยายฝันว่าจังไดครับ
ยายฝันว่า เด็กน้อยตกน้ำ แล้วก็เอิ้นคนซอยเขาเขาก็มาซอยมันก็ฟื้นขึ้นได้ ยายก็ไปอุ้มเอา
อืม ฝันว่าเด็กน้อยตกน้ำ ฝันเห็นเด็กน้อยตกน้ำ
เออ
แล้วก็เด็กน้อยนั่นก็ ฟื้นบ่ยาย
ฟื้น
ฟื้นขึ้นมา
ยายไปกอดเอามา
ยายไปอุ้มออกมา
เออไปอุ้มเอามา
สิมีโศกมีลาภบ่ยายยาย
จังนี้
งวดนี้
เออ มหามิโศกบ่ฮู้
<laughs> เอาแล้วไอ้ ยายมักเลขตัวใดล่ะตีถ้าตียายสำหรับยาย
ยายก็ว่า หกหนึ่ง บ่หกหนึ่งกับสี่ หกสี่ หกสี่หนึ่งบ่ ว่ะ
โอ้คือยายตีให้คือหกสี่หนึ่ง
เออ
หกสี่หนึ่งเนาะ ก็ก็ก็ถืออยู่ได้หลายยายผมว่าเพราะว่าเด็กแต่บางคน
เออ
แต่แต่บางคนเขาตีละยายก็คือเลข
เขาหุ่นตี
ครับ อ่าเด็กน้อยก็เด็กน้อยก็ มันบ่แม่นเด็กทารกเนาะมันก็มันก็
เออ มันใหญ่
มันใหญ่แล้วก็ตีเป็นเลขสาม
เออ เออ
ครับเลขสาม
สามหกบ่
ครับประมาณนี้สามหกน้ำก็น้ำก็หนึ่ง
เออ
หนึ่งหกสามบ่ยาย
จะได้ยายก็บ่ฮู้
แต่แต่แต่ยายตีนั่นหนึ่งหก หนึ่งหกหยัง
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่
เออ
ครับแต่ผม
เฮามือเฮาอุ้มมามันเป็นหาบ่มันจังได มือเฮาเฮาก็เอามากอดไว้
แต่อุ้มอุ้มนี่เขาก็ตีเป็นหกได้ล่ะ
อุ้มมันอุ้มมันเป็นหยังล่ะ
ครับ อุ้มก็เลขหกล่ะอุ้มเอาเด็กน้อยครับ
แม่นบอก เอออุ้มเอามา มันฟื้นแล้วฮะยายก็ไปอุ้มเอามาพอดียายก็อุ้มเอามาแล้วยายก็หูเมื่อ เฮาก็เฮายายก็ตื่น
โอ้ ครับ
เออ
น้ำน้ำนี่เขาตีเป็นหนึ่ง
เออ
ครับเด็กน้อยที่ว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แล้วนะบ่แม่นอนุบาลนะบ่บ่แม่นเด็กน้อยนะเขาตีเป็นเลขสาม
เออใหญ่แล้วเออ อืม
ครับตีเป็นเลขสาม ถ้าอุ้มออกก็เป็นเลขหก
อุ้มออกมาจังสิมากอดไว้
ครับ
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วอ่ะ
ครับถ้าตีตามแบบบ้านเฮานะตีแบบง่ายๆนะครับยาย
เออ
หนึ่งหกสาม
ซื้อเบิ่ง
ครับ แต่บ่เคยแต่ผมมาเฮ็ดคลิปยายแต่ละครั้งบ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อเนาะ
เออ
เลขมันสิมาเลขนี้บ่ยาย
ก็แค่ ยายก็บอก
เลขเลขที่เฮาตีนี่ล่ะ
เออ <laughs> ผู้เขาตีเป็นเขาก็
ครับ
เขาขันไม่ดวงเขาเขา เขา
ตายไปแล้วฟื้นตายไปแล้วฟื้น
ตายไปแล้ว เอิ้นคนมาซอย
แล้วก็ฟื้น
มาซอยตัวว่าอันนี้ให้ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจตัวว่าสิ
ครับ
เออบัดนี้มันก็ฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมายายฟื้นแล้วยายวางสิ ฟื้นแล้วยายวางสิยายก็มากอดเรา
อืม ฝันแปลกเนาะ
เออ
หรือว่าเลขมันสิมามันสิกลับบ่ยาย
เขาก็ซื้อกลับเอาไปไหน เขาซื้อกลับไปกลับมา เออ
กลับไปกลับมาเอา
เออ
ความฝันยายก็ซ้ำนี่เนาะ
เออซ้ำนี่ล่ะยายก็ฝันมาจังสิ
ก็บ่หลาย ครับ
แกก็ แก่บ่เป็นน้ำผู้เขาแก่เป็นก็แก่เป็นได้
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนี่ล่ะซอยแก้นำ
เออ
ครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ตีตัวเลขเก่งๆครับก็เมนมาบอกผมกับคุณยายนำเด้อครับแล้วก็ท่านผู้ชมท่านอื่นนำครับ
เออ
เพื่อ อ่าท่านผู้ชมท่านอื่นเพิ่นสิได้เห็นตัวเลขนำครับนำไปเสี่ยงโชคก่อนปีใหม่เนาะยายเนาะ
เออ ให้มีสุขมีลาภ
ครับ เลขก็สิออกแล้วเด้นี่ยาย
เออแต่จะออกมันที่หนึ่งเลย
ครับก็โค้งสุดท้ายพอดียายฝัน
เออ
เลขก็สิมาแล้ว
เออ
ครับท่านผู้ชมซอยซอยกันตีตัวเลขให้คุณยายนำเด้อครับท่านผู้ชมครับ
ได้
งวดงวดของวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นี่ครับท่านผู้ชมคุณยายเพิ่นก็มาแบ่งปันความฝันให้กับท่านผู้ชมเนาะยายเนาะ
เออ
ครับ เลขสิมาอีหลีบ่ยายเลขยายนี่
<laughs>
<laughs>
เขาก็บ่ฮู้ความฝันเนาะ
ครับ อ่าหลายงวดผมก็ มาตามงวดงวดแรกที่ผมมาเฮ็ดความฝันยายนั่นเลขมันเข้าเนาะ
เออ
มันเข้ามันถึกเลยเนาะ
เออ
ครับ อ่าแล้วก็มางวดที่สองนี่บ่เข้า
เออ
แล้วก็มางวดนี้ งวดนี้ก็บ่ฮู้คือกันว่าสิมาหรือบ่มาเนาะยาย
เออจะสมาบ่มาเฮาบ่ฮู้ได้ความฝัน
ครับความฝัน แต่เลขที่ยายยายมักนี่คือเลข หก หกหนึ่งหกหนึ่งหกสี่เนาะที่ยายมักเนาะที่ยายบอกท่านผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เออ
ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ถ้ามักตัวเลขที่ผมกับคุณยายตีให้ก็นำไปประกอบการเสี่ยงโชคได้ครับ แต่ เบื้องต้นนี่ก็ซอยคุณยายกับผมตีแน่ครับ ยายเพิ่นก็ตีตัวเลขบ่เก่งผมก็ตีตัวเลขบ่เก่งครับ
เออ
อ่าแต่สำหรับตัวเลขเดี๋ยวผมลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งท้ายๆคลิปเด้อครับ เพื่อมันสิมาเนาะ
เออ
ต้อนรับปีใหม่เนาะยายเนาะ
เออ
ไอ้ความฝันนี่ ยายฝัน ได้จักมื้อแล้วครับนี่
มันได้สองสามมื้อละ
สองสามมื้อแล้ว
เออ
ฝันตอนตอนใดยาย
ตอน หลายมื้อละสี่ห้ามื้อละ
ตอนบ่ตอนกลางคืนน่ะประมาณ
ตอนกลางคืนโอ้ยเที่ยงพุ่นละ
เวลาเท่าใด เที่ยงคืน
เออ
ประมาณเที่ยงคืน
เออ
อืม ประมาณเที่ยงคืนก็กำลังหลับฝันดีเด้เนาะ
เออมานอนหลับฝันดีที
<laughs>
<laughs>
แต่มื้อนี้บ่ได้ไปไหน
มื้อนี้ยายยายบ่เคยไปไสจักเทื่อดอก
อืมอ๋อลูกหลานลูกหลานมาจากกรุงเทพ
อืม
ก็เลยอยู่กับลูกหลาน
บ่มายายก็บ่เคยเฮ็ดเวียก
ครับครับ
เออยายไปไสบ่ได้มันพิการ
ปวดขาบ่ยาย
เออปวดขาย่างบ่ได้อะคันถือไม้กันเท้ากับเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้อยู่
อืม
คันย่างเอามือขัดหลังได้อยู่คันบ่มีไม้กันเท้า
ครับครับ
คันย่างไปหันก็ถือไม้นำค่อยย่างไปได้
ครับครับอ่ายายอายุเท่าไหร่แล้วครับสำหรับอายุยายที่ฝันนี่ ปีนี้
อันนี้ปีนี้มันเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
ปีนี้เจ็ดสิบเจ็ดปี อืมแล้วบ้านบ้านเลขที่ที่คุณยายอยู่นี่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
สามเจ็ด
สามสิบเจ็ดครับบางบางครั้งนะยายผมว่า ยายเป็นคนฝันเนาะ
อืม
ถ้าเลขบ่มาความฝันมันก็มาบ้านเลขที่เด้
เออ
คันบ่มาแล้วบ้านเลขที่ก็มาอายุของคุณยายนี่ละ
เออ
ก็มีซ้ำนี่สำหรับตัวเลขถ้าเฮาฝันนะครับ
เออ
เดี๋ยวผมสิไปซื้อน้ำเด้อ สำหรับตัวเลข
เออ
ครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับเลขที่คุณยายฝันก็มีประมาณซ้ำนี่แหละครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ ความฝันนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับถ้าชอบก็นำไปประกอบการเสี่ยงโชคได้ครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะยายเนาะ
เออบ่ชอบก็แล้ว
ครับ ครับสุดท้ายนี้ครับ ยายอวยพรปีใหม่ให้ท่านผู้ชมนะ
เอออวยพรให้มีสุขมีลาภเด้อให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขเจริญเจริญ
ครับ ครับผมก็ขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อครับ
เออสุขด
ครับที่มาแบ่งปันความฝันให้กับท่านผู้ชมทุกๆคนเนาะครับ
ี เออ
ครับผมเขยอีสานใต้ครับท่านผู้ชมครับ ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆที่เขามารับชมคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรงครับ
อืม
ร่ำรวยร่ำรวยครับ
เออร่ำรวยร่ำรวย
สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ